ผมจะมาสอนเฮียไต่จีซอนนะครับ
แมน
อุปกรณ์มีมีหมอแบต หมอแบต
แมนแล้วก็
อ่าหมอไฟ
มองอันไซ
อันนี้ก็ใส่
ฮะ
นี่ละอันไซ
จีซอนเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้ขวดแค่นี้มันไม่พอบอกมัน
เออนี่ละ ยังที่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
นี่ นี่
ว้าวว้าวกันดีๆบอกกันดี
มันต้องทางนี้ มันต้องทางนี้
เขาก็สิมา หาจีซอนกันนะครับ วิธีหาจีซอนนะครับแรงของมันเนี่ยสิอยู่แถวๆทุ่งนากับแมนอยู่แล้วมันต้องอยู่ไกลๆไอ้กับแม่น้ำเพราะว่าจีซอนมันมักแม่น้ำกูเล่นเลยเลยมึงหาได้บ่พอสามตัวนี่
ๆตรงหน้า แมน
เอ้ยพี่มัน ผมผมว่ามันเดินหาอย่างนี้มันแปลกๆนะ
ฮะ
เอ้า
มึงต้องจังไดเขาก็หากันแนวนี้บักหามึง
ตรงยังไงวะ เออ
ว่าคือบ่เป็นตาพอวะ
เฮ้ย
เอาเอาสักตัว
นี่อยู่นะ
เอาสักตัวสิ เอาสักตัว เสียแรงขัน เอาถังมาเริ่มเนี่ยสองชั่วโมงยังไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวโอ้โห
เดี๋ยวมันก็ได้เสื้อกู
ผมว่า ตามระดับน้ำทะเลที่ผมศึกษามาแล้วว่าโอ้ยเป็นสูตร
กูสั่งมึงหมองนี่แหละ
ความดังเสียงสามสิบห้าเดซิเบลของจีซอนเนี่ยมันมันสามารถปรับเลเวล
เออเอาเอาบอกมาบอกมา
เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งกวนจะมา
บอกมา
ตามระดับความความดังเสียงเนี่ยสามสิบห้าเดซิเบลของแมงจีซอนเนี่ย
ครับ
อ่า
เขาบอกว่าสามารถใช้คลื่นเสียงเรียกมันได้ เนี่ยแทนที่เราจะเดิน
อย่าบอกว่ามึงสิเปิดเพลง
ใช่
ฮะ
นั่นคือวิธีที่ถูกต้อง
เปิดเพลงไงจีซอนฟังแล้วมันสิมา
เปิดเปิดเพลงเรียกแมลง
โอ้มันสิได้อยู่บ่
ลองดูลองดู
คือดี
ขันโมโมมามึงถึกเตะ
เอาเดี๋ยว
คือแค่
ไปไปหากันมาดิเอาเอารออะไรไปหามาดิ
คัน เดี๋ยวขันมันขันมันโมมานี่ขายหนาเขาเด้ ฮะ
ออกรายการ ไปหามา ยังไงมันก็มาเชื่อผม
รู้ไหมว่าจีซอนคืออะไร
จีซอน เป็นจีซอนเป็นเขาเรียกเป็นอะไร
ฮะ
เป็นสัตว์ประเภทแมลงชนิดหนึ่งใช่ไหมที่มันสามารถกินได้ของอีสานของคนอีสานใช่ไหมบอกบอกมาหน่อย
อันนี้อันนี้รายการอะไรนะอันนี้รายการอะไรนะ
อ๋อรายการ
มาแล้ว
ฉายสไตล์เฮียป่องครับ
ครับอันนี้คือรายการฉายสไตล์เฮียป่องนะครับ
เฮียมาฉายเองแต่
เฮียมาฉายเอง
แต่ อ้าวลำโพงมาแล้วโอเค
มาแล้ว
โอ้แล้ว นะครับ
พี่
โอเคจัดไปอ่ะ
ยางใกล้ผุดเว้ย
อีก
ลำโพงนี่ต้องต้องเอ่อเป็นลำโพงแบบมียี่ห้อไหม
มียี่ห้อครับค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานสูง
ที่ที่จำกัดแบบ คลื่นเสียงเดซิเบลด้วย
ขึ้น ใช่ครับมีเครื่องเสียงดีเซลวัดเป็นหน่วยวัดแบบเป็นลำโพงดอกจะกว้างนิดหนึ่งพอเปิดกำลังเสียงออกมาแมงจีซอนจะเข้ามาฮะ
อืม อืม คือถ้าถ้าเปิดเพลงนี่คือจีซอนจะมาเลยใช่ไหม
ก็ถ้าตามหลักหลักการแล้วแทนที่เราจะเดินหาถ้าเราเปิดเพลงมันจะก็จะเข้ามาหาเราเองเหมือน
อืม อืม
ดนตรีบำบัด
อืม
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ
เฮ้ย มันมากเฮ้ย
One, two, three, four.
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มาก็ นี่อะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันไม่ใช่เพลงแบบนี้พี่
เอาเราโมเมนต์บ่
โอ้รอดจะกูเหงื่อแตกเลยการจะเรียกมันอ่ะมันต้องเปิดเพลงที่แบบมันจะซอฟที่จะเข้ากับแมงจี
ฮะ
อ๋อ
ซอนได้
อ๋อเดี๋ยวกูมีกูมีเพลงหนึ่งกูมีเพลงหนึ่งสงสัยต้องเป็นเพลงป๋าบอย
เชื่อไหม นักร้องคนนี้ก็ตายไปนานแล้วไม่ใช่ครับเขาเสียชีวิต
เฮ้ย
จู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 
คุณ อย่าอย่าพูดถึงเขา
ของ ป๋า
เขาเห็น
ขันเจ้าได้เบิ่งอันคลิปนี้อยู่นะครับรายการนี้อยู่นะครับ ขัน ผมเปิดเพลงป๋าแล้วขันจีซอนมาม่าผมจะไล่กระทืบป๋าด้วยครับผมโทษป๋านะครับ
เฮียเฮียมา
เฮ้ยมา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 เว้ย มาเว้ย เฮ้ยมาบ่
โมแมน
ไม่ก็เห็นวิ่งอยู่
เอาเอาอีหลีวะ
เอาอีหลีว่ะเฮ้ยเฮ้ยเพลงป๋ามาเว้ยโอ้
มาจริง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยว มันไม่ใช่เพลงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่มันหน่อย
เดี๋ยว อันนี้จิ้งหรีดก็ร้องไห้ตายกันหมดแล้วครับ
เขาแค่ตัวสำรอง
มันไม่ใช่เพลงนี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อะไร
มันมันต้องเปิดเหมือน
อ๋อมันต้องเศร้ากว่านี้ไหมเนาะ
เหมือนเหมือนคนเขาจะมันเศร้ากว่านี้ได้ไหม
เศร้าเนี่ย
พี่ ผมตลกไหมครับผมผม
บอกว่าเพลงเศร้าเนาะ
ผมตลกไหมพี่
โอ้
ไม่ใช่อย่างนี้
มันจริงลูก
เดี๋ยว เปิดเปิดเสียงแมงจีซอนสิครับแมงจีซอนน่ะเสียงแมงจีซอน
โอ้ยโทษอ่ะโทษ
เปิดอย่างนี้ชาวบ้านเขาก็แห่เอาธูปมากันหมดสิครับ
จีซอนไอ้
แต่มัน
จีซอนจีซอน
จีซอน
เพลงเพลงจีซอนหรือ
เพลง
จีซอนไม่ใช่จียอน
ว่าเสียงจีซอน
เสียงจีซอนบ่
เสียงของจีซอนเสียงจีซอน
แม่นบ่เสียงจีซอน
ขันบ่มาล่ะ
นี่นี่อันอันแหลกบ่นะ
อ่าเชื่อผมครับตามหลักการที่เรียนมาเพราะว่า
เอาอันไหน
ไอ้ท่านผู้ชมที่ดูดูกันอยู่เนาะว่าจริงๆแล้ว
เปิดอย่างนี้
เนี่ย
แม่นบ่สี่บ่
ใช่ใช่เนี่ยเสียงเนี่ยสามารถเรียกได้ แทนที่เราจะเดินไปหา อ่าเปิดดูเลยเนี่ยเราเปิดเพลงจริงนะครับจาก เนี่ยจาก YouTube เป็นเสียงของแมงจีซอนแทนแทนที่เราจะได้เดินไปหาแมงอ่ะเดี๋ยวแมงจะวิ่งมาหาเราเอง
เอา การันตี
คือ การันตีครับเพราะว่า คือชีวิตอย่างเฮียเนี่ยคือทำเฮียอะไรก็ได้ขอให้กูสบายที่สุดอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแมงจะมาจริงไหม
เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ยมาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพอแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เชื่อไหม เมื่อกี้เดินหากี่ชั่วโมง
โอ้แบบโดน
นี่แหละ มันมีจริงมันมาจริง เอาเป็นเป็นวิธีใหม่ครับเดี๋ยวให้กล้องดูก่อนนะครับอันนี้ before อันอันนี้คือก่อนจับเรามีแมงอยู่ทั้งหมดห้าตัว
เหี้ยขึ้นแขนกูไอ้สัตว์
ขึ้นแขนอ่ะมีแมงอยู่ห้าตัวนะครับแล้วหลังดูว่าหลังจากนี้มันจะได้เยอะกว่านี้อีกแค่ไหนฮะ เนี่ยเนี่ยมีอีกตัวนึง เนี่ยอีกตัวนึง
สองมือเนี่ยจับสองมือจับสองมือจับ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 ดิจับจับ
ถัง
จับ ก็ได้ดี
ได้แล้วครับ เนี่ยแมงจีซอน
กับมึงสิจำยากกันนะ
อ่า
เขาท่ายว่าขาแม่งนี่จะขา
และงั้นผมได้เปรียบผมทายก่อนแล้วกันผมว่ามีหกขาครับ
เฮ้ย
ว่าหกขา
หก
หนึ่งสอง สามสี่เอ้ย
มันมีสี่ขาข้างหน้ามันเป็นมือไอสัตว์ข้าง
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ขา
เดี๋ยวแมงมันไม่มีมือ
นี่ข้างหน้ามันเป็นมือ
มีมือแมงแมงมันมีมือบ้าป่ะ
แมงแมงกะปิอะไรมันมีมืออ่ะ
เออหกขาดิหนึ่ง สองขนาสอง ลำตัวอีกสองข้างหลังอีกสองเห็นบ่นี่หกขานั่น
หกขา แล้ว
ความรู้เยอะใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
คันแม่นเขาเปิดเอ่อเสียงจีซอนจังสิจีซอนมาไหมเนาะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อคันคันเปิดเสียงจิ้งหรีดจังสิล่ะ
จิ้งหรีดก็มาเหมือนกัน
เอ๊ะจังได๋คันเปิดเสียงหมูสิหมูสิบ่แล่นมา
<laughs> มา
อันนั้นก็ไม่ใช่
มาเป็นคอกเลย
ไม่ใช่
หมูปลาก็มา
ไม่ไม่
สัตว์แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับต้องไปศึกษาชีวิตจิตวิทยาของมันนะครับ
อ๋อ เปิด เปิดจีซอนเปิดเสียงจีซอนจีซอนมา
อ๋อ
ใช่อันนี้เป็นสูตรต้อง
อืม
เปิด
เป็นเสียงจีซอนตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมียด้วย
ตัวเมียด้วย
เรียก เรียกตัวผู้
มึงจะไปหาจากไหนมึงจะแยกออกอะไรสัตว์
ไม่ต้อง พี่กำลังผสมเนี่ยพูดแล้วมาแล้วเนี่ย
เปิดเสียงจีซอน
เปิดเสียงจีซอนตัวเมีย
คันคันคือสมัยแต่ก่อนเนี่ยเฮาสิแบบยองเอานะครับยำเอานะครับ
แมน
ยำยำคืออะไร
ก็ ยำย่ำย่ำย่ำ
ย่ำย่ำ
ย่ำเอา
ก็คือก็คือไป
ขาย่ำ
ไปหาพื้นที่มันเป็นแบบขวยมันน่ะนะเป็นขวยมันแล้วก็เทน้ำใส่แล้วก็ยำนะมันก็สิ
อ่า พยายามลง
อ๋อเหยียบผู้ใหญ่คำตันแกจะใช้เสียมครับขุด
ขึ้นมา
ขุดแถวป่าช้า
อันนั้นมันโบราณไปอันนั้นมันโบราณไป
โอ้ อะไร จริงๆแล้วลำโพงไหนก็ใช้งานได้นะครับไม่ใช่แค่ลำโพงตัวใหญ่ๆนี่ผมเอามาแต่อันเนี้ย ก็ตามสไตล์คนมีตังค์อะครับอยากใช้อย่างเงี้ย
ครับ
แต่จริงๆแล้วสามารถเป็นลำโพงบลูทูธเล็กๆหรืออะไรก็ได้ที่มันสามารถใช้เป็นล่อแมงแมงจีซอนเป็นเปิดเสียงแมงแมงจีซอนใน YouTube เทคโนโลยีใช้ได้ครับทุกวันนี้
แล้วคันบ่มีเน็ตล่ะ
ไม่มีเน็ตก็ดาวน์โหลดไว้ก่อนอันนี้ใช้ได้
ใช้ส่องส่องดาวน์โหลดอยู่เลย
ช่องดาวน์โหลด
ไอทู
ก็กระป๋อมกาเรคคอร์ดนะครับเข้าไปดาวน์โหลดได้ครับ
เพลงแกตอนนี้เอ่อไม่ค่อยดังเท่าไหร่หรอกครับ
ไม่ไม่ดัง
ไม่ไม่ไม่ดังไม่ดัง
ครับช่วยช่วยกันฟังทดเวลาบาดเจ็บใช่ไหม
เออครับครับ
ไม่ไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปฟังไม่ดังเพลง
เอาไม่ไม่ฟัง
เปิดผ่านๆ
ไม่ดัง
ไม่
ก็ได้ไหม
จริงๆผมสงสารเขาว่าลูกเมียเขาเยอะอะครับ
เพลงไม่ดัง
อ๋อ
เมียเขาก็สามคนเขาต้องส่งเงินให้เมียเขาพี่บอยพนมไพรอะครับพี่บอยผมช่วยโปรโมทเนาะเพื่อเมียสามคนของพี่ที่อยู่บ้านนะ
อ๋อใช่
อืม
ผมจะได้
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรนะ
ทดเวลาบาดเจ็บ
โอ
จริงๆแล้วจะบอกว่าคำแพงก็เดี๋ยว
้
เราลองจะมาทดลองเปิดเสียงจิ้งหรีดนะครับ ว่ามันสิมาบ่
นี่
อาจจะเป็นจีซอนกูก็สิสับสนเนาะเมื่อกี้กูได้ยินเสียง
น่ะ
งูเจ้าของอยู่
มันมันมาหน่อย มันมาคือบางหนึ่งบึมๆเลย
ก็คือสรุปแล้วคือว่าถ้า ถ้าเปิดเสียงจิ้งหรีดหาจีซอนเนี่ยก็คือ จีซอนจะไม่ค่อยมาครับ
อะไรมาเนี่ย
ใช่ไหม
อะไรมาแทน
เออจะเป็นจียอนมาแทนนะ
ยิ่งย้อน
มาดูหน้าตามันชัดๆเนาะ ขอไฟส่องหน่อยนะครับอีทอีทจนหน้าตาเอฟเบล
อันนี้คือกิน
เอ๊ะเดี๋ยวอีทอีทหมูแล้ว
กินได้เลยไหม
เดี๋ยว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 
เอินหมาบ่
เดี๋ยว
เอินหมาบ่
เดี๋ยวก่อน อันนี้แมงมาแต่คนไปครับสภาพนี้แมงมาแต่
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นานนานเอาแล้วกู
มาแล้วมาแล้ว
ไปใส่ สังเกตดูพฤติกรรมของสัตว์เนาะเวลาเปิดเสียงเพื่อนของเขาเขาก็จะมาเห่าหอนตาม เขาแต่เมื่อกี้ก็ซาวโหนหวยเนาะ
โหยหวน
โหยหวย
ตัวไผ่ตัวมันนะครับผม
กว่าแล้ว
เศร้าทำแม่เศร้าทำแม่
เฮ้ย เดี๋ยวแมงก็มาครับผม
ไหวกันเลย
สรุปแล้วมันมานะครับแต่มันมาไม่ค่อยเยอะเหมือนเสียงของมันเองเนาะ
ใช่ใช่
กูว่าที่มันหลายๆมันแม่นหยังเด้อ มันบินออกจากมองนี้นี่แหละ
มันเป็นออกแล้วจับ
จะจับวนไปนะ
มันต้องใส่น้ำก่อน
มันมาได้ไสฮะ
มาแต่ตาราง
จีซอนนี่มันมาจากขี้ดินไหมเนาะ
มาตั้งเงี้ยวันเหรอเนาะ
อ๋อมาถึงเงี้ยมันเออเนาะถามแปลก
อ่า
มึงจ้างจีซอนมาหรือเปล่า
ผมจ้างมากอ่ะบอกได้เนี่ยมีเงินเป็นพันล้านก็จ้างมันมาไม่ได้อะครับ อันนี้มันเดินทางไกลเลย
อันนี้มาจากไหน
อันนี้ ทรงงอนงอนเงี้ยมาจากเกาหลีเดินทางมาไกล
ถึงว่าแหละตัวมันขาวๆ
ขาวขาวขาวมาจาก กัดนิ้วอันนี้น่าจะใกล้ๆโซนเกาหลี
เออ
ระแวกเดียวกันญี่ปุ่น
อ๋อมีมีตัวไหนที่มาจากอเมริกาไหม
สาวญี่ปุ่น อเมริกาจะเป็นตัวดำๆมะเมื่อมหน่อย มะเมื่อมมะเมื่อมจะมาจากอเมริกา
เขาจะมีอ่าวิธีการป้องกันตัวของเขานะครับเวลาเวลาเราจับเขาแรงๆอย่างนี้เขาจะก็จะเอามือง้าออกไง
มืองะ
มือง้า นี่
ปล่อยฉันไป
โอ้เต็มเสือกูอยู่ ก่อนออกจากบ้านนี่กูสวดมนต์อยู่สามจบเหมือนนะ
ตอนจบมาก่อนจะมาทำบาปเนี่ย
ตัวใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่เลย
โอ้ยอย่าเลยตัวนี้กัดเจ็บครับ
หมาครับมันมาจับน้ำ
นั่นนะตัวนี้
โอ้ อ๋อมันมันบกัดเด้มันเหลือน้ำซื่อๆคันกูจับมันสิกัดกูบ่วะ
โอ้ยมันเต็มอยู่นั่นโอ้ย
หมาบ่กัดหมาหรอก
ก็มึงก็ว่าพูดนี่นี่นี่จอมมามาเบิ่งหมองนี่จอมหลายแห่งหมองลำโพง ฮะ
เฮียเฮียเข้าหัวครับเฮีย
แม่ก็
เข้าหัวหลายโพดจับอะไร
เข้าแม่เข้าหัวตากล้อง
ต้นปีน
อาจารย์จอบ
เอาออกให้หน่อย
มาดูครับ
เอาออกให้หน่อย
เข้าหัวตากล้องครับสงสัยรุงรังมากโอ้โห
โฟกัสไงวะ
เอาตัวเนี้ย
ยับ
อ๋อ
แม่เลยแบบนี้
นี่คือแมงจีซอนทั้งหมดที่เราไปจับได้เนาะดูอันนี้คือคลิปเสียงใน YouTube ประมาณสามสิบนาทีคือใช้เวลาสามสิบนาทีแต่จับกันไม่ไหวจริงๆมันมีอีกเยอะเยอะกว่านี้แต่ เหนื่อย
ก็เหนื่อยแล้วเนาะ
เหนื่อยแล้วเนาะ
ปกติ ขันยางเฮียป่องแล้วบ่ต้องมาลงทุนจับดอกตามจริงเขาวางแผนไว้ว่าเสียวอ่างอะคุซี่นะครับมาว่างแล้วก็
อ๋ออากุชี่
เอออะคุซี่นะครับ
เออ
มัน
แล้วก็
อ่ะ
มันเหมือนตาตาพุซี่
<laughs> เอาแล้ว
อ่าอ่างอ่างพุซี่
แล้วก็เอาลำโพงนะครับว่างไว้กลางกลางอันอ่างน้ำนะครับแล้วก็เปิดนะครับเฮากับมานั่งจิบเบียร์เย็นๆทั้งข้าง
อืม
จังสั่นตัวจริงๆเนี่ย
อันไหนตกอะครับก็ไป
เบิ่งที่ละเบิ่งเนี่ย
จับ
มัน
ต่อไปจะเอ่อเอาไปนับตัวนะครับว่าได้จักตัว
โอ้ยนับ
โอ้ย
โอ้ไม่เอา
พ่นนับบ่ลูกพี่
แล้วก็อันสรุปแล้วก็คือจับเวลาประมาณสองทุ่มบ่ทันออกปานใด
อ่า
อ่า
ประมาณสามทุ่มกว่าๆถึงสี่ทุ่มเนี่ยกำลัง
สามทุ่ม ถึงที่แอน
เอาตอนไหนอีกเอา
หลายครับ
อ่าสามทุ่มสี่ทุ่ม
ออกลาย
สรุปเบิ่งเฮีย
<coughs> เหนื่อย ก็สรุปนะ เห็นไหมพี่เดินไปจับทั้งคืนก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอก
ฮะเฮ้ยกูก็ได้อยู่
เออก็ได้อยู่นี่
ไหน ไหน ไหนได้เอามาดู
เอาได้อยู่
กูก็ได้ครับ
เอ อนี่
นะครับ ได้
อันนี้ย่างจับได้เนี่ยเฮ้ยอันนี้
เดี๋ยว
แต่งเขาแต่งเขาแต่งโอ้ไอ
ได้สำเนียงเอาไปหยอดตาบ่ครับ เอาไปหยอดตาเลยพี่
ผมแต่งมาดินี่โอ้ย
วิธีนี้
นี่ก็
ไม่ยากนะพี่คือเป็นการใช้แบบ คลื่นเสียงเรียกสัตว์ก็คือเป็นเสียงของจีซอนนะ
อืม อันนี้คือวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ครับ
คำตอบแบบวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์มันมันเป็นกรรมวิธีแบบใหม่ครับ
อ๋อ
เฮียมาอยู่หมู่บ้านแล้วอยากให้คนอีสานสบายครับ
อ๋
อ๋อ
อยาก
อตัดภาพมาอีกเทื่อนึงเนี่ยอันอัน เขาเบิ่งคลิปกันแล้วตัดภาพมาอีกเทื่อนึงลำโพงมาแต่ไส
ลำโพง
อย่าไปเอาลำโพงหมอลำมานะ
เอาลำโพงหมอลำมาตั้งอยู่กลางทุ่งนา
อย่าไปจัดชุดใหญ่ ลำโพงเล็กๆ
จัดชุดใหญ่เนาะ
ตั้งเวทีพร้อมนะ
จัดชุดใหญ่
ลำโพงบลูทูธอะไรก็ได้เล็กๆเอามาตั้งแต่
เออ โอ้
แต่อยากให้สบายกันครับไม่อยากเมื่อกี้ผมนั่งรถตู้เข้ามาเนาะ
ครับ อืม
ก็ก็จะเห็นแบบ
โอ้นั่งรถตู้มาเลยเตี่ย
รถตู้รถตู้ครับ
กูว่าจะเพิ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา
<laughs> เมื่อกี้จริงๆแล้วโทรสั่งเจ็ตไอ้เครื่องบินเจ็ตไว้
อ๋อ
โอ้ย
ส่วนตัว แต่มันลงจอดไม่ได้
มองใดว่าลั่นเว่วะ
เดี๋ยวแชร์ความรู้นิดนึงนะอ่าตอนนี้จีซอนกิโลกรัมละร้อยบาท
โอ
นะครับ
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
้
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทมันมีข่าวด้วยอันนี้คืออ่านตามข่าวนะ
อ่า ครับ
ตามข่าว
ข่าว
ข่าวมันบอกว่า
สำนักไหนพี่ <laughs> มันแน่นอนไหมเนี่ยกิโลละร้อยแพงนะ
สำนัก เฮ้ยสำนักมียี่ห้ออยู่
อ๋อไม่ยี่ห้อ
อ๋อ
เอาเอาเอาความรู้ต่อพี่ เมจิซอนโลละร้อยใช่ไหมเนี่ยเหมือนเราไปซื้อตลาดเนี่ยกรัมเท่านี้ประมาณยี่สิบกว่าบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบกว่าบาท
ยี่สิบบาทอัน
เศร้าหนึ่ง
อันนี้
อ๋อ
อันนี้ผมได้เป็นพันนะครับ
บอก็ได้ค่าเราย้อนอยู่
เออ
แต่
ขวดหน่อยอยู่
เจ็ดแปดถัง
ในข่าวมันบอกว่า
เจ็ดแปดถัง
อ๋อ
อะไรว่าคนจับจับได้เจ็ดถึงแปดถังต่อต่อคืน
ต่อคืน
อืม
ถังหนึ่งมีแมงจีซอนประมาณสิบห้ากิโลกรัมหรือประมาณสี่สิบถึงห้าสิบกิโลกรัม
หนึ่ง คืน
ก็จะ
อืม
หนึ่ง
ขายได้ประมาณสามถึงสี่พันบาทต่อวัน
ต่อวัน
แต่นี่
โอ
อันนี้เขาเขียนไว้
ผม
้
วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นยอดรวมของชาวบ้านมากกว่าเพราะแต่ถ้าจับคนเดียวมันคง
อืมยอดรวม
<laughs> เจ็ด
บอมันคือสิบ่จับคนเดียวดอก
ซอยจับเนาะ
เจ็ดแปดถัง
บอคันแม่นเป็นคันแม่นเป็นกูก็สิเอาลำโพงตั้งไว้กลาง
อืม
แล้วก็เปิด ไล่มันมาแล้วก็อั่นเอาแพ
อ่า
เนี่ย
ขะแยง
อ่า
ป่วย
เออปูไว้ใหญ่ๆ
ยังไง
เออเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็จักสิบนาทีก็รื้อมา
ลือมาก็ ใส่ถัง
เออ เออรื้อมาใส่ถังมันสิง่ายกว่า
ใส่ถังที่มีน้ำ
นี่เป็นเทคนิคของผู้กำกับครับฝากไว้แต่เดินเหนื่อย
เออแต่ว่าอันอันที่ใส่งานบ่ได้คืออย่าไปเปิดเพลงผีบอยนะครับไอ้ไอ้เพลงไอ้ทนเวลาบาดเจ็บบ่มาครับเปิดเมื่อคืนก็บ่มา
เออแมน ไอ้ นี่ นี่อันนี้ละทดเวลาบาดเจ็บนี่สามตัวอันนี้ละ มาสามตัวหมดคืน
รูปวิธีของอ่าฉายสไตล์เฮียเฮียป่องนะครับถือว่าผ่านนะครับ
เฮียป่อง ผ่าน
ผ่านครับผม
ผ่านครับผม
มาดู อี พี ต่อไปครับผมว่าใครจะมาฉายเนาะ
ครับ
เออโอเค
ว่าจะมี จะมีนักแสดงคนไหนจะมาฉายนะ
อาจสิไลายฉายอ่ะ
อาจิไลฉายเนี่ย
แต่เนี่ยเฮียมาฉายแล้วว่าวิธีนี้แม่งโคตรสบายอ่ะขอจริงใจนะ
อืม
เนี่ย เห็นชาวบ้านเหนื่อยแม่งเดินส่องกันข้างทางเมื่อกี้นั่งรถแบบโอ้โหเปิดลำโพงดีกว่าครับแนะนำเนาะ
อืม
เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปว่าใครจะมาฉาย อาจจะเป็น ใครวะ
ฮะ
อาจเป็นตาต้า
อ่ะเดี๋ยวถาเบิ้งถาเบิ้งเอา
ตาต้า อย่าเซอร์ไพรส์ไม่ได้เอ้ยพูดไม่ได้ครับผม
บ่แม่นมันบ่ฮู้ว่าไผสิมา
โมโหบาแมน
เอา
โอ้ไปสิว่างนะ
พี่ พี่พูดได้ดูเหมือนรายการเรามีการเตรียมอะไร
ไม่
เออ
มีอะไร
ไม่ไม่
โอแมนเนี่ยได้
เซตมาดีๆเลยโอเคครับเจอกันปวด
โอเค
เจอกัน
ปวดท้องเข้าน้ำมะม่วงเมื่อกี้
ไปไปไป
ไปแล้วครับ
ไปครับบ๊ายบายเจอกัน อีพีต่อไป
โอเคครับ